การเปิดเสรีอาเซียนในปลายปีที่ผ่านมานะคะ หลายประเทศเริ่มมองหาแหล่งเงินทุนนะคะ หนึ่งในนั้นคือสปป.ลาวค่ะ เนื่องจากเป็นประเทศที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรนะคะทำให้วันนี้ลาวนะคะมีนักลงทุนเข้ามาลงทุนเป็นจำนวนมาก การตื่นตัวกับการเจริญเติบโตด้านการลงทุนของผู้ประกอบการในลาวเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
ส้มเซย
บรรยากาศรอบเมืองเวียงจันทน์ขณะนี้แตกต่างจากหลายปีก่อนเป็นเมืองที่นักลงทุนเริ่มจับตา
แล้วก็ตบมือ
มีการพัฒนาอย่างมากในทุกด้านความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้
ใช้โนเกียมือถือ
คือเริ่มมีการก่อสร้างธุรกิจใหญ่ๆในลาวเกิดขึ้น
ใส่จอโฆษณาเปลืองไฟชิบหาย
ซึ่งมีทั้งธุรกิจของผู้ประกอบการลาวเอง
อะไรบ้างนะ
และธุรกิจที่ต่างชาติเข้ามาลงทุน
ไม่ตอน
จากการแทรกซึมของนักลงทุนต่างชาติทำให้ผู้ประกอบการลาวต้องสร้างความมั่นคง
เนี่ยเหรอ
ควบคู่กับการร่วมมือกับรัฐบาลพัฒนาประเทศ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่กังวลว่านักลงทุนต่างชาติจะเข้ามาเป็นคู่แข่ง เนื่องจากมีจุดแข็งอยู่แล้ว
เฮาเพราะว่าตามเฮาเบิ่งเฮาบ่เห็นว่าเป็นคู่แข่งเฮาเพราะว่า แต่ละประเทศเขาเจ้าก็มีจุดแข็งของเขาเจ้าเอง ก็คือเฮาก็มีจุดแข็งอยู่นี่ บริษัทต่างประเทศเขาเจ้าก็ยังบ่ฮู้เรื่อง culture เรื่อง traditional ของประเทศเฮาในไหนถึงแม้ว่าเฮาไปต่างประเทศเฮาก็ยังต้องมี local partner ฉะนั้นเฮาบ่เห็นเป็นคู่แข่งเป็นแบบ partner ร่วมมือกันให้อาเซียนมันเติบใหญ่ขึ้นได้กว่าหลายกว่า
จากข้อมูลพบว่าการลงทุนสะสมในลาวในช่วงปี 2553 ถึง 2557 มีจำนวน 115 โครงการ มูลค่ารวมกว่า 1,515 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในสาขาสำคัญ ได้แก่พลังงานไฟฟ้า ขนส่ง โทรคมนาคม ธุรกิจโรงแรม และการท่องเที่ยว ธนาคาร อุตสาหกรรมไม้แปรรูป เครื่องนุ่งห่มและหัตถกรรม ซึ่งไทยเป็นนักลงทุนต่างชาติอันดับ 3 ในลาว รองจากจีนและเวียดนาม และเนื่องจากไทยลาวมีวิถีความเป็นอยู่ที่ใกล้เคียงกัน การค้าการลงทุนจึงเกิดขึ้นในลักษณะพึ่งพากันและกัน
น่าจะมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน นะคะคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็กลุ่มธุรกิจพงสวรรค์เองก็มีวิสัยทัศน์ร่วมกันเราขอเป็นหุ้นส่วนไม่ใช่เฉพาะเป็น สถาบันการศึกษาที่พัฒนาบัณฑิตพัฒนานักศึกษานะคะแล้วให้เป็นบัณฑิตแล้วจบไปทำงานอะไรต่างๆเราไม่ได้มองเช่นนั้นแต่วิสัยทัศน์ในการพัฒนาของพวกเราขององค์กรของพวกเราคือขอเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติซึ่งถ้าดูจากวิดีโอ
ปัจจุบันลาวมีเขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่ 11 แห่ง รวมทั้งในนครหลวงเวียงจันทน์แห่งนี้ที่นักลงทุนต่างชาติให้ความสนใจลงทุนมากขึ้น วันนี้สปป.
ดูได้อยู่นะ
ลาวจึงกลายเป็นประเทศเป้าหมายปลายทางที่หลายประเทศกำลังเข้ามา ซึ่งก็มีทั้งโอกาสและมีความท้าทาย
จออนาล็อกแต่ก่อนสิ
ดังนั้นนักลงทุนจึงต้องศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบและรอบด้าน สุธนะนิลหุตถ่ายภาพ เนชนกชัยคำ ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงานจากสปป.ลาว
อะไร ขึ้นไป